สาเหตุที่ทำให้คนหัวล้านเนี่ยแบ่งออกเป็น2ปัจจัยนะครับปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะครับปัจจัยภายนอกก็อย่างเช่นนะครับสารเคมีต่างๆนะครับที่ทำให้ มีผลต่อการเสื่อมสภาพและเสียไปของการเจริญของเซลล์รากผมต่างๆนะครับอย่างเช่นการใช้น้ำยาดัดย้อมนะฮะหรือ ยาต่างๆที่มีผลกับเซลล์รากผมนะฮะทำให้เซลล์รากผมเนี่ย เสื่อมสภาพแล้วก็ไม่สามารถ งอกขึ้นมาเป็นเซลล์ผมได้นะครับส่วนปัจจัยภายในนะครับก็คือ โรคต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยที่ทำให้เกิด ผลตามมาของเซลล์รากผมที่ไม่เจริญมาเป็นเซลล์ผมนะครับอย่างเช่น นะครับอย่างเช่นพวกฤทธิ์ของฮอร์โมนต่างๆนะฮะฮอร์โมนเพศชายที่มีผลกับเซลล์รากผมที่มีความไวต่อฮอร์โมนเพศชายนะครับอย่างเช่นคนบางคนทำไมพี่น้องกันนะครับหรือฮอร์โมน เพศชายระดับเท่ากันแต่คนหนึ่งเนี่ยเซลล์รากผมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยกลับมีปัญหานะครับก็เนื่องจากว่าเซลล์รากผมของเขาเนี่ยได้ผลพวงทางพันธุกรรมนะครับซึ่งอยู่ในยีน X ที่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยนะครับทำให้เซลล์รากผมนั้นเนี่ยมีการตอบสนองไวต่อฮอร์โมนเพศชายนะครับทำให้ศรีษะล้านลงนะฮะหรือผมร่วงลงอย่างเร็วกว่าปกตินะครับส่วนปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่ผมร่วงเป็นหย่อมนะครับที่ศัพท์ทางการแพทย์ว่า alopecia areata นะครับพวกนี้เนี่ยก็เกิดจากได้หลายสาเหตุนะครับอย่างเช่น ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือปัญหาภูมิแพ้ของร่างกายหรือแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็มีปฏิกิริยาตรงบริเวณเซลล์รากผมทำให้เซลล์รากผมตรงบริเวณนั้นเป็นหย่อมๆเนี่ยหายไปนะครับส่วนปัญหาอื่นนะฮะคือการติดเชื้อไวรัสตรงบริเวณ หนังศีรษะหรือว่าการติดเชื้อ รานะฮะที่บริเวณหนังศีรษะหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ยก็ทำให้เซลล์รากผมนั้นเสียไปนะครับส่วนประการอื่นๆนะฮะอย่างเช่นแผลเป็นต่างๆนะครับทำให้เซลล์รากผมอันนั้นเนี่ย เสื่อมสภาพลงจนไม่สามารถขึ้นเป็นผมได้นะครับอันนี้เป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่พบได้นะฮะทำให้เซลล์รากผมไม่สร้างขึ้นมาครับ จากสถิติและข้อมูลนะครับก็พบว่าอายุประมาณ 30 ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีประมาณ1 ใน 4นะฮะของกลุ่มประชากรเนี่ยเริ่มมีปัญหา ผมบางหรือว่าศรีษะล้านในบางกรณีที่เป็นมากนะครับส่วนอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นปริมาณ1 ใน 3นะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับที่จะเริ่มมีปัญหาผมบางลงนะฮะจนถึงศรีษะล้านอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ชายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบว่าศีรษะเริ่มเถิกขึ้นนะฮะส่วนหน้าผากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณกลางกระหม่อมนะครับก็เริ่มจะบางลงบางลงก่อนบริเวณอื่นนะครับส่วนในสุภาพสตรีเนี่ยนะครับด้านข้างและด้านกลางกระหม่อมก็จะเริ่มบางลงเช่นกันนะครับเมื่อเริ่มมีปัญหาเรื่องผมบางและผมร่วงนะครับ ส่วนการสังเกตเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เนี่ยตัว เจ้าของเองนะฮะตัวคนไข้เองเนี่ยก็จะพบว่าเวลาหวีผมเนี่ย หรือว่าตื่นนอนมาเนี่ยก็จะพบผมร่วงติดอยู่ที่หมอนหรือว่าหวีผมเนี่ยติดอยู่ที่หวีมากขึ้นหรือว่าเวลาอาบน้ำหรือสระผมเนี่ยจะพบว่าผมเนี่ยจะร่วงอยู่ในอ่างอาบน้ำหรือว่าจะร่วงอยู่ที่พื้นมากกว่าปกตินะครับ มีครับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมว่า มีความต่างและเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องระดับฮอร์โมนนะครับอย่าลืมว่าเพศหญิงเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นฮอร์โมนเพศชายที่ถูกสร้างโดยต่อมหมวกไตนะฮะที่ในร่างกายของเพศหญิงนะครับอันนี้แหละจะเป็นเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้ศีรษะล้านได้หรือว่าผมบางลงได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งมียีนทางพันธุกรรมเนี่ยเข้ามานะครับทำให้เกิดผมร่วงขึ้นในวัย ที่เกิน 30 ขึ้นไปนี่ก็จะเห็นได้เด่นชัดยิ่งอายุมากขึ้นก็เห็นได้เด่นชัดนะครับส่วนปัญหาอื่นนะครับการใช้ยาต่างๆในร่างกายเนี่ยซึ่งทำให้ ระดับฮอร์โมนหรือว่าทำให้เซลล์รากผมเนี่ยมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นทำให้ผมร่วงได้ครับ ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับอย่างเช่นเราพบว่าติดเชื้อไวรัสหรือว่าพบว่าติด มีการติดเชื้อราหรือว่าเป็น ตุ่มหนองตรงบริเวณรากผมพวกนี้ก็ต้องรักษาจากต้นเหตุนะครับส่วนสาเหตุอื่นๆที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ 95% ของกลุ่มที่ศรีษะล้านทางพันธุกรรมหรือผมร่วงเนี่ยก็คงต้องแก้ที่สาเหตุ อย่างเช่นสาเหตุที่เราพบว่า เซลล์รากผมเนี่ยมีความไวต่อ ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสารต่างๆเนี่ยก็คงต้องมุ่งเน้นไปตรงบริเวณปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไปบล็อกระดับฮอร์โมน ตรงบริเวณรากผมนะครับพวกนี้เนี่ยอาการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแรกเนี่ยจะหยุดอาการผมร่วงลงนะครับและช่วงต่อมาเมื่อเซลล์รากผมฟื้นตัวเนี่ย ผมก็ค่อยๆเริ่มขึ้นจากเซลล์รากผมเดิมที่ ไม่มี รากผมไม่มีผมเกิดขึ้นมานะครับพวกนี้คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย 3-6 เดือนนะครับที่จะกลับคืนมาได้ครับ